สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกร้านแบงค์นาฬิกานะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะครับ อยากให้ดูกันให้จบดูกันให้ละเอียดนะครับ เป็นคลิปการเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสายนาฬิกานักบินนะครับ รุ่น จี เอ พัน พันร้อยนะครับในช่วงระหว่างทำผมอาจจะพูดไม่เยอะนะครับ ก็ขออภัยนะฮะอยากดูให้จบนะครับ เพราะตอนนี้นาฬิการุ่น จี เอ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย เริ่มมีการต้องเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสายเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าตามตามอายุนะ ตามอายุและสภาพของการใช้งานของแต่ละบุคคลแล้วนะครับ ง่ายๆครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเตรียมอุปกรณ์ครับ ลูกค้าต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีเครื่องมือแบบนี้ อันนี้ห้าแฉกนะครับ เพราะว่าต้องขันน็อตตัวนี้นะฮะนี่นี่ขันน็อตสายนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม เอ้ย ไขควงแฉก น็อตกรอบนะครับ แล้วก็ไขควงปากแบนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับ จะได้จะได้เห็นกันว่ามันเอามาใช้ทำอะไรนะครับ อันดับแรก ถอดสายก่อนเลยนะ สายน็อตทั้งหมดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ เป็นห้าเหลี่ยม ห้าแฉกอย่างนี้นะครับ ห้าแฉกอย่างนี้นะ นี่ ขันเลยครับ อย่างนี้นะฮะอย่าให้หายนะครับ อันนี้หาไม่มีนะ ไอตัวแหวนรองสองตัวนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีขายกันง่ายๆนะครับ มันมาในชุดนะฮะ โอเค อีกหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ด้านสั้นออกมาแล้วนะ นะครับ อันนี้ด้านยาวนะครับ นี่หนึ่งตัว อันนี้เป็นนักบินของผมเองนะ เป็นนักบินของผมเอง จริงๆเพิ่งเปลี่ยนแบตไป นะครับ สองตัวครบแล้วเห็นไหมง่ายสายง่ายนะครับ และ อย่าลืมที่สำคัญ คุณจะเห็น เห็นไหมเห็นไหมมันมีสแตนเลสอยู่ในสายเห็นไหม ตัวที่ติดเรือนมามันจะมีสแตนเลสตัวเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยอยู่ในสายคุณอย่าลืมถอดออกมานะ แล้วเอาไปใส่กับสายใหม่นะครับ อย่ากลับด้านนะครับนี่มันเป็น คือมันเป็นตัวรับ แรง บ่าครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนปลั๊กเก็นนะครับ รับบ่าเข้ากับตรงนี้เห็นไหมประมาณนี้ มันจะเข้ากับขานี้นะครับประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการถอดนะ โอเคต่อกันด้วย น็อตสายเอ้ยน็อตน็อตกรอบนะครับเป็นสี่แฉก หาอุปกรณ์ที่มันได้มาตรฐานนะครับ หัวจะได้ไม่บานนะครับนี่ นาฬิกาช่างก็จะ เฟี้ยวๆหน่อย เฟี้ยวๆในที่นี้ก็คือจะเละๆหน่อย <laughs> นะครับ ใส่ไม่ค่อยรักษาถอดก็ไม่ค่อยดูแลนะครับประมาณนี้ นะฮะมีสี่ห้าตัวห้าตัว นะครับ น็อตกรอบมันจะมีห้าตัว คลิปจะยาวนิดนึงนะครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าคลิปยาวไปก็ขออภัยเนาะอ่ะถอดถอดน็อตทั้งหมดห้าตัวแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยเนาะเราทำยังไงก่อนอันดับแรก กรอบตัวนี้มันจะแบ่งเป็นสองชั้นคุณจะเห็น เส้นแบ่งนะครับคุณจะเห็นเส้นแบ่งนะ หนึ่งชั้นสองชั้นเราเอาชั้นบนสุดนี้ออกก่อนนะครับ ดันเลยจ้าดึงออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหม อ่า ง่ายๆมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับนี่ช้าๆชัดๆปึ้งออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเราจะเห็นเส้นแบ่งมันนะนี่ นี่ นี่หลุดแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นบนนะครับ ส่วนสแตนเลสอันนี้ ดึงออกเลย แต่ถ้า ยังไม่เคยแกะ มันจะมีเทปกาวสองหน้าติดมาจากโรงงานนะครับก็ให้ระวังนิดนึง นี่เห็นไหมคุณจะเห็นเทปกาวสองหน้าเขามาจริงๆนะนี่ ไม่ใช่ผมทำนะ แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญอันนี้เป็นสปริงเห็นไหมครับอย่าให้หลุดหายนะจ๊ะเก็บไว้ดีๆนะจ๊ะ เพราะถ้าหาย เพราะถ้าหายมันหาไม่มีนะครับ จริงๆมันต้องตรงเนาะอันนี้ผมน่าจะใส่ไอ้นี่อ่าประมาณนี้ ทีนี้ก็เป็นกรอบชั้นที่สองนะครับ เอาง่ายๆก็คือเอาจากด้านนี้ออกก่อนนะครับ ด้านนี้เอ่อมันมีปุ่มปุ่มกลางที่ใหญ่และนูนมากจะเอาออกยากให้เอาออกจากด้านนี้นี่คือเทคนิคนะครับ เทคนิคการเอาออกง่ายๆเห็นไหมดัน ก็เหมือนการดันกรอบ จี เอ ออกไปเลยครับแค่นั้นเองเนี่ยจบแล้วจบแล้วเห็นไหมครับนี่ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่กับชิ้นที่ห้านาฬิกาก็ถูกแก้ผ้าเรียบร้อยครับ <laughs> นะครับ ไม่ใช่แก้ผ้าถอดกรอบถอดสายนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มต้นกันอย่างช้าๆทำย้อนกลับครับ ก็คือการประกอบนะฮะการประกอบสายนะครับ สมมุติว่าเนี่ยคือของใหม่กรอบสายใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนาฬิกาเราเปลี่ยนออกมาแล้ว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่จากด้านที่มีปุ่มตรงกลางนูนออกมาเยอะที่สุดนะครับ ไม่งงนะ ตอนถอดถอดจากฝั่งที่มีไม่มีปุ่มกลางเนาะตอนใส่ใส่จากด้านที่มีปุ่มกลางเห็นไหมใส่ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ดันดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นให้พ้นให้ให้กรอบมันพ้นพ้นปุ่มแล้วก็ดันเลย ปึ้งจบแล้วจบแล้วเห็นไหมกรอบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาสปริงใส่กลับคืนเข้าไปครับ ผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าสปริงอย่าให้หายนะฮะหาไม่ได้นะครับ นี่ก็สำคัญนะครับ นี่แล้วก็เอาตัวนี้ ตัวสแตนเลสเนี่ยนะครับ ใส่ให้ตรงร่องนะ เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นบ่าเว้าออกมานะครับ ให้อยู่ตรงปุ่มกลางนะครับ ปึ้งจบตามล็อกนะครับ และมาถึงอันที่อันที่สองอันอ่าอันที่สามนะครับกรอบอันที่สามนะฮะที่ผมบอกว่าให้เตรียมไขควงปากแบนไว้นะครับ ก็คือเอามาใช้ตอนนี้คือตอนใส่อันที่สามนะครับ เราใส่อันนี้ก่อน คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีเงี้ยงนะครับ เงี้ยงล็อก นะครับ เพราะว่าฝั่งเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีน็อตยึดเนาะเขาจะมาน็อตยึดฝั่งนี้เห็นไหมที่ไม่มีบ่าอ่า ขายึดกับกรอบลงไปนะครับเราใส่อันนี้ลงไปก่อนครับ นี่ ปึ้งปึ้งเห็นไหมมันอันนี้มันจะเข้าง่าย ฝั่งนี้จะเข้าง่าย แต่พอมาฝั่งนี้มันจะเข้ายากใช่ไหมนี่สองฝั่งบนล่าง เราใช้อันนี้ครับไขควงปากแบนค่อยๆกดครับ นี่ดันมันลงไปแล้วก็กดลงครับนี่แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับกดลงไป ปึ๊กอยู่แล้วเห็นไหมครับอยู่แล้วครับเอาใหม่นะอันนี้ด้านล่างนะครับ กดลงไปครับ กดลงไป ปุ่มนิ้วโป้งเนี้ยนี่นี่ ก็ดันกรอบลงไปด้วยนะครับพอมันเข้านี่เห็นไหมครับว่ามันเข้าไปนิดนึง เราก็ ดันเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้ว ส่วนอันนี้เข้าล็อกอัตโนมัตินะครับนี่เราก็ใส่กลับคืนมาทั้งหมดเลยครับทีนี้เราประกอบเลยครับ ยึดน็อตครับ ยึดน็อตนะฮะ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายนะครับ ขอให้ มีความ ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ เวลามันหายมันหายาก นะครับ พวกน็อตพวกสปริงนะครับ มันหายแล้วมันหายากนะ นี่เห็นไหม ขันเรียบร้อยนะครับ อ่า อย่างบางอย่างบางคนได้ได้ประโยชน์จากจากคลิปนี้ก็คืออันดับแรกคือหนึ่ง ว่างๆก็ถอดกรอบต่อสายพวกนี้ออกมาแล้วล้างทำความสะอาดหนึ่งยืดอายุการใช้งานของกรอบและสายนะครับสอง ตัวถังด้านในที่มันมีคราบสกปรกฝังแน่นอยู่เราก็ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่เรื่องจริงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมว่างผมก็จะ ถอดแบบเนี้ยประกอบแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆเพื่อทำความสะอาดเพราะว่าผมเวลาผมใส่ผมก็ สมบุกสมบันเหมือนกันไม่ได้ทนุถนอมอะไรมันมากมายนะครับอ่ะ สำหรับ น็อตกรอบ ห้าตัวผมประกอบเสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้นี่เลยง่าย ง่ายมากนะครับอ่ะ สายก็เหมือนเดิมนะครับ สายยาวนะครับ ประกบลงไปนะครับใส่น็อต นะครับ นี่ มันง่าย มันไม่ยากครับ แต่ขอให้มี อะไร อุปกรณ์ที่พร้อมนะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับ เปลี่ยนง่ายมาก นะฮะ แต่ถ้าบอกว่า โอ๊ย ไม่มีอุปกรณ์นะ พี่ ผมอยากให้ เอ่อ เปลี่ยนให้เลย ได้ครับ ซื้อกรอบสายผมก็เปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้ว ทำความสะอาดให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ง่ายๆ แค่นี้เอง น็อตไม่กี่ตัวนะครับ กับอุปกรณ์เครื่องมือที่มันครบ ที่มัน ได้มาตรฐาน คุณจะทำ นาฬิกาให้กลับมาสวยดังเดิม ได้ภายในพริบตานะครับ อ่า มีคนถาม มีคนถาม ว่านี้ทำยังไง ออกยังไง คุณเห็นไหม ถ้าไม่มี ไม่มีตัวคีบนี้นะ ใช้ ไม้จิ้มฟัน เนาะ ไม้จิ้มฟันปลายแหลม เราตะแคงมาด้านข้างครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีรู เห็นไหมครับ นี่นะ กดลงไป ตึ๊บ นี่หลุดแล้ว สปริงบาร์มันก็จะหลุด นี่ครับ อืม สปริงบาร์ อย่าให้หายนะ อันนี้ นะครับ อ่ะ ประกอบกับนะครับ ใส่อันนี้ก่อน แล้วก็สอดใส่สปริงบาร์เข้าไปครับ <laughs> อย่าคิดเยอะนะ อย่าคิดเยอะ สปริงบาร์ สอดใส่สปริงบาร์นะครับ นะ เห็นไหมว่า มันโผล่มาด้านล่างหน่อย เห็นไหมครับ เราก็จับอันนี้หงายขึ้นนะครับ เดี๋ยวใส่ผิด อันนี้ไปอยู่ข้างล่างนะครับ ล็อกสายไม่ได้นะครับ จับ ตัวล็อกนี่หงายขึ้น แล้วก็ใส่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ เข้าไปในรู นะ ปุ๊บ คุณจะเห็นว่า เห็นไหมสปริงบาร์มันล้นออกมาใช่ไหม คุณใช้เล็บหรือใช้ ไอเนี้ยดันมันลงไปครับ ชัดๆนะ เห็นไหมพ้นแล้ว ปึ๊บ อยู่แล้วครับ เรียบร้อย โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หรือว่าจะติดตามบนแฟนเพจ Facebook นะครับ แบงค์นาฬิกาพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แบงค์นาฬิกานะครับ นี่ตามนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้ สวัสดีครับ